เออ นี่พี่สิงห์ ผมว่าพี่นี่สุดยอดเลยนะ
สุดยอดอะไรวะเสือ
พี่เนี่ยเป็นถึงเจ้าป่า เดินไปมาทางไหนก็มีแต่คนเคารพนับถือ ผมเนี่ยยอมรักนับถือพี่จริงๆเลย พับผ่าเสีย
เฮ้ย ไม่ขนาดนั้นหรอกเสือ มันก็ทำไปตามหน้าที่ก็เท่านั้นเขาเลือกมาแล้วก็ต้องย้อมย้อยย้อมย้อนกันไป
แต่ผมน่ะ ยังอดสงสัยไม่ได้กับพี่เสือ
<laughs> สงสัยอะไรของมึงนักหนาวะไอ้เสือ
กับคนอื่นน่ะ พี่ดูยิ่งใหญ่มากเลย พูดคำไหนคำนั้น ถ้าขอเข้าบ้าน ผมยังแอบชื่นชมตลอดเวลาที่เห็นเลยนะ เวลาพี่พูดกับเมียนะพี่นะ ที่รักแบบนั้นที่รักแบบนี้ พี่นะสุดยอดจริงๆ จริงๆ
ไอ้เสือน้องรัก เอ็งก็รู้แล้วเอ็งก็เหยียบไปตรงนี้เลยนะ พี่นะไม่ได้รักเมียของพี่ขนาดนั้นหรอกหลงพี่พูดแบบอื่นสิ วันนี้พี่คงไม่ได้มานั่งตอนหน้าเอ็งแล้ว มันเอาพี่ตาย แน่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 